ส่วนทางด้านท่านรองนายกรัฐมนตรีอนุทินนะคะท่านลงพื้นที่ไปเพื่อที่จะติดตามการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบเหตุอุโมงค์รถไฟความเร็วสูงถล่มนะคะโดยย้ำค่ะว่า จะต้องเร่งกู้3ชีวิตให้เร็วที่สุดนั่นคือเป้าหมายของการปฏิบัติการ เมื่อช่วงบ่ายของเมื่อวานนี้นะคะนายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยได้ลงพื้นที่ไปติดตามการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบเหตุจากเหตุอุโมงค์รถไฟความเร็วสูงถล่มในพื้นที่หมู่ที่2บ้านท่าหีบตำบลจันทึกอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมาซึ่งก็เป็นบริเวณโครงการก่อสร้างช่วงสถานีคลองขนานจิตส่งผลให้มีผู้ประสบภัยในที่เกิดเหตุ3รายตอนนี้นะคะเป้าหมายสูงสุดของการปฏิบัติการนั่นก็คือการกู้ชีวิตของบุคคลทั้ง3ออกมาให้ได้โดยเร็วที่สุดในส่วนของกระทรวงมหาดไทยกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนะคะได้ส่งทีมค้นหาและกู้ภัยในเขตเมืองแห่งชาติหรือว่ายูซ่าไทยแลนด์พร้อมอุปกรณ์ไฮเทคต่างๆเข้าสนับสนุนภารกิจ ขณะที่ในช่วงเวลา 3 ทุ่มครึ่งของเมื่อวานนี้ค่ะนายสุรพันธ์ศิลปะสุวรรณรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาได้ให้การต้อนรับนางหยันหนิงกงสุลใหญ่รักษาราชการแทนกงสุลใหญ่สาธารณรัฐประชาชนจีนจังหวัดขอนแก่นได้ประชุมร่วมกับนายถังจงจูผู้จัดการบริษัท CSCEC Thailand ประเทศจีนและนายธนนท์ดอกลัดดาผู้จัดการโครงการบริษัทนวรัตน์พัฒนาการจำกัดมหาชนโดยมีข้อสรุปนะคะให้ทีมกู้ภัยไทยและจีนประชุมวางแผนร่วมกันและให้ล่ามชาวจีนเป็นสื่อกลางในการพูดคุยและจะสรุปผลการดำเนินงาน2ช่วงเวลาได้แก่เวลา 9 นาฬิกาและ 16 นาฬิกาเพื่อที่จะสรุปแนวทางการทำงานร่วมกันของทั้งสองฝ่ายคุณผู้ชมคะความคืบหน้าล่าสุดเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะศูนย์บัญชาการเหตุการณ์ได้รายงานความคืบหน้าเมื่อช่วง 7:09 น.นะคะโดยทีมขุดค้นได้ดำเนินการขุดอุโมงค์เข้าไปได้รวมระยะทาง3เมตรนะคะอยู่ระหว่างการติดตั้งเสาค้ำยันตัวที่2และ3หลังจากนั้นก็จะใช้คนขุดต่อเข้าไปอีก1เมตรซึ่งก็เป็นระยะเป้าหมายที่คาดว่าจะพบผู้สูญหายรายแรกหรือว่ารายที่1ค่ะ